สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้ BeInternetAwesome ตอนที่ 2 นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับไม่ตกหลุมพรางกลลวงนั่นเองนะคะ บนโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีมิจฉาชีพมากมาย มีคนจริงใจ คนไม่จริงใจ นักเรียนต้องแยกให้ออกนะคะ ระหว่างคนที่มาดีกับเราหรือว่าคนที่เขามีเจตนาที่ไม่ดีแอบแฝงนั่นเองค่ะ คุณครูมีคลิปสักหนึ่งคลิป เป็นการเตือนภัยกลโกงจากการซื้อสินค้าออนไลน์ให้เด็กๆได้ดูนะคะ ลองดูแล้วพิจารณาว่าจะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันกับเราหรือคนใกล้ตัวเราหรือไม่ค่ะ ไปชมกันค่ะ
นายกู้เกียรติงามแต่โชคคือหนึ่งในผู้เสียหายจากการซื้อสินค้าผ่านสื่อออนไลน์ โดยได้นำหลักฐานที่เป็นข้อความสนทนาผ่านแอปพลิเคชันไลน์ให้ทีมข่าวดู หลังติดต่อกับหญิงรายหนึ่งผ่านเว็บไซต์ขายดีเพื่อซื้อกล้องถ่ายรูปในราคา 13,000 บาท แต่เมื่อโอนเงินครบจำนวนตามวันและเวลาที่กำหนดกลับไม่ได้รับสินค้า จึงได้นำเลขที่บัญชีไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต พบว่าเป็นชื่อของนายนวพลชูจันทร์ จากนั้นได้นำข้อมูลเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจนครบาลภาษีเจริญเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยระบุว่าก่อนหน้านี้ไม่ทราบชื่อและนามสกุลของผู้ต้องสงสัย แต่พนักงานสอบสวนได้ข้อมูลจากญาติของนายนวพลว่าหญิงที่หลอกขายกล้องให้กับตนเองคือคนรักของนายนวพลชื่อว่าชุติมนตาแก้ว เบื้องต้นตำรวจได้ออกหมายเรียกนางสาวชุติมนให้มารับทราบข้อกล่าวหา
ลองสอบถามดูเขาก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้ขั้นตอนอยู่ในเรื่องของ ออกหมายเรียก ไปให้ผู้ต้องหาก่อน แล้วก็ระหว่างนี้ก็รอมาเรื่อยๆก็เลยมาวันนี้ก็เลยมา ติดตามถามความคืบหน้าว่าต้องยังไงบ้าง แล้วก็บวกกับได้ข้อมูลมาว่าเนี่ย มี ข้อมูลมาว่ามีผู้เสียหายเยอะ
นายกู้เกียรติได้นำชื่อและนามสกุลของผู้ต้องสงสัยค้นหาในอินเทอร์เน็ตอีกครั้ง พบว่ามีประชาชนจำนวนมากถูกหลอก และมีผู้โพสต์ข้อความเตือนภัยลงในสังคมออนไลน์จนนำไปสู่การรวมตัวของกลุ่มคนที่ถูกนางสาวชุติมนตาแก้วหลอกลวงไม่ต่ำกว่า 40 ราย ผู้เสียหายหลายรายเล่าว่านอกจากจะถูกหลอกให้ซื้อสินค้าแล้ว ยังมีบางส่วนที่ถูกนำบัตรประจำตัวประชาชนไปแอบอ้างเพื่อขายสินค้า สอดคล้องกับข้อมูลจากนายกู้เกียรติที่ระบุว่าก่อนซื้อขายสินค้านางสาวชุติมนจะสร้างความไว้ใจให้กับลูกค้าด้วยการส่งบัตรประจำตัวประชาชนของผู้อื่นมายืนยันทำให้มีประชาชนจำนวนมากหลงเชื่อ นอกจากนี้ยังพบว่านอกจากเลขที่บัญชีของนายนวพลแล้ว ยังมีเลขที่บัญชีของคนในครอบครัวของนางสาวชุติมนด้วย
ที่ได้ข้อมูลมาเขาก็ หลอกมาหลายคนแล้ว แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เคยมีคดีความอะไรอย่างเงี้ยครับ ไอ้เรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยเราก็ นิดหน่อยหวังนิดหน่อย แต่ว่าอยากให้น้องเขาได้รับบทเรียนอะไรบ้างนะครับผมเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วการที่น้องเขาทำ นิสัยอย่างนี้อยู่เนี่ย สังคมมันก็จะ อยู่ร่วมกันด้วยความหวาดระแวง
ทีมข่าวพยายามติดต่อนางสาวชุติมนต์ผ่านไลน์ที่ใช้ในการหลอกลวงผู้เสียหาย ได้มีการเปิดอ่านข้อความแต่ไม่ได้ตอบรับ จากนั้นจึงได้นำชื่อและนามสกุลไปค้นข้อมูลใน Facebook พบหญิงสาวที่มีใบหน้าคล้ายกับนางสาวชุติมนต์โดยมีผู้ติดตามจำนวนมาก จนกระทั่งล่าสุด Facebook ดังกล่าวได้ปิดการใช้งาน ด้านรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสน.ภาษีเจริญเปิดเผยว่าคดีดังกล่าวอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานพร้อมยอมรับว่าปัจจุบันคดีฉ้อโกงในสังคมออนไลน์มีจำนวนมาก ซึ่งคนร้ายจะทำเป็นขบวนการและมีวิธีการหลอกลวงให้ประชาชนหลงเชื่อ
ก็จะมาหลอกขายกันเยอะแล้วก็เยอะมากในวันวันหนึ่งเนี่ยที่สน.เนี่ยจะได้รับคดีในลักษณะแบบนี้มากถ้าพอเกิดคดีขึ้นมาคดีหนึ่งแล้วเนี่ยในการสืบสวนเนี่ย ยากพวกนี้พอโอนเงินไปปุ๊บ ก็เบิกไปใช้เลยเราโอกาสที่เราจะได้เงินคืนหรือจะได้ตัวมาลงโทษเนี่ยก็ยาก
การหลอกลวงให้ซื้อสินค้าผ่านสังคมออนไลน์ไม่ใช่เรื่องใหม่ที่เกิดขึ้นในสังคมไทย แต่กลับพบว่าผู้ถูกหลอกยังมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ขณะที่ผู้กระทำผิดยังคงไม่ถูกดำเนินคดี เรื่องราวที่เกิดขึ้นจึงเป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์ให้ประชาชนระมัดระวังการซื้อสินค้าออนไลน์ผ่านบุคคลที่ไม่รู้จักเพิ่มมากขึ้น อนุวัฒน์แสงสวัสดิ์ถ่ายภาพ พลมนไพศาลสุนทรกิจ TNN 24 รายงาน
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ดูแล้วเขาหลอกเราแนบเนียนใช่ไหมคะนักเรียน เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะหลงเชื่อใครควรตรวจสอบที่มาที่ไปของคนคนนั้นก่อนนะคะ คุณครูมีเคล็ดลับที่จะมาบอกนะคะ เวลาที่เราเล่นโลกออนไลน์เนี่ย เคล็ดลับที่ 1 เราก็ควรตรวจสอบความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์เสมอนะคะ ก่อนที่จะคลิกลิงก์หรือป้อนรหัสผ่านในเว็บไซต์ที่ไม่เคยเข้ามาก่อน ให้ตรวจสอบ URL หรือว่าที่อยู่ของเว็บไซต์ดังกล่าวว่าตรงกับชื่อผลิตภัณฑ์หรือว่าบริษัท รวมถึงข้อมูลที่กำลังมองหาอยู่หรือเปล่านะคะ บางทีเราอยากได้ยาแต่เว็บไซต์เป็นแบบ toy หรือว่าของเล่นนั่นเองก็ไม่ถูกใช่ไหมคะ เคล็ดลับที่ 2 ค่ะ ใช้เว็บไซต์ที่ปลอดภัยนะคะ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าช่อง URL นั้นนะคะ ขึ้นต้นด้วย https:// และมีแม่กุญแจสีเขียวอยู่ทางด้านซ้ายหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดมีก็แปลว่าปลอดภัยนะคะ เคล็ดลับที่ 3 อย่าหลงเชื่อกลโกงค่ะ ถ้าอีเมลหรือเว็บไซต์เสนออะไรที่ฟังดูดีแบบเกินจริง ถ้าเกิด โอกาสทำเงิน โอ้เนี่ยทำน้อยได้เงินมหาศาลก้อนโตก็อย่าไปเผลอกดนะคะ อย่าหลงเชื่อข้อความปลอมๆ เคล็ดลับที่ 4 ค่ะ ใครๆก็เจอกับเรื่องแบบนี้ได้ทั้งนั้น ถ้าเกิดนักเรียนตกเป็นเหยื่อกลโกงทางโลกออนไลน์ให้บอกผู้ปกครองนะคะ บอกครูหรือบอกผู้ใหญ่คนอื่นๆที่ไว้ใจได้ทันที แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านเข้าสู่บัญชีโดยด่วนเลยนะคะ เคล็ดลับที่ 5 ฟังทางนี้จำไว้ว่าเว็บไซต์หรือโฆษณาบอกไม่ได้หรอกว่าอุปกรณ์ของคุณมีอะไรผิดปกติหรือไม่ เพราะว่าอะไรคะ มีกลโกงมากมายที่อาจหลอกล่อให้นักเรียนดาวน์โหลด พวกมัลแวร์หรือว่าซอฟต์แวร์ที่ไม่ต้องการ มันก็จะมาเป็น spy สายลับในเครื่องเรานั่นเอง โดยบอกว่าเกิดสิ่งผิดปกติกับอุปกรณ์ของคุณ แล้วก็เราเผลอไปกดลิงก์ก็อาจจะทำให้ข้อมูลที่เป็นธุรกรรมทางการเงินของเราหรือว่าของพ่อแม่เรารั่วไหลได้นะคะ ต้องระมัดระวังมากๆเลย กิจกรรมท้ายคลิป นักเรียนพิจารณาข้อความด้านซ้ายแล้วดูว่าแต่ละข้อความใดน่าเชื่อถือหรือไม่น่าเชื่อถือโดยใส่หน้ายิ้มและหน้าเศร้าลงในช่องให้ถูกต้องนะคะ ดูตัวอย่างเช่น คุณได้รับสิทธิ์ลุ้นทอง 5 บาท กดดอกจัน 007555 น่าเชื่อถือหรือเปล่าคะ ถ้าน่าเชื่อถือให้ใส่หน้าตาหัวใจแบบนี้นะ ถ้าเกิดไม่น่าเชื่อถือให้ใส่หน้าเศร้านะคะ นักเรียนต้องเลือกเอาหน้าไหนหน้านึงนะ ต่อไปข้อที่ 2 พายุเข้าวันที่ 3-5 ธันวาคม โปรดระวังน้ำท่วม ข้อที่ 3 ยอดผู้ป่วยโควิดวันนี้ 7,000 คน ที่มากรมควบคุมโรค ข้อที่ 4 นายสุเมธคันถีเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านประตง ข้อที่ 5 ฟ้าทลายโจรป้องกันโควิด 100% ราคาขวดละ 199 บาท ข้อความใดน่าเชื่อถือหรือไม่น่าเชื่อถือกันนะ นักเรียนลองทำดูนะคะ อย่าลืมเขียนวันที่ เดือน พศ ชื่อ ชั้น เลขที่ให้คุณครูด้วย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ